บักมี่ฝรั่ง
บ่มีฝรั่ง
เอาคำเดียวเพิ่นโชว์โชว์เพิ่น เอา โหดโหด อืม อื้อหือ ปาดนี่มัน แต่ว่าสุกแล้วเด้อนี่ อื้อหือหอมบ่
หอมครับ
มักบ่แบบนี้
มักครับ
กินหลายบ่ดีเด้ความดันเบาหวาน
สามันหลว
ฮะ
สามัน
บ่ได้ย้านวะติ
บ่ย้าน
ว่าแต่ได้กินเปิด ได้บักมี่บ่มื้อนี้ บักมี่ฝรั่ง
บ่มีฝรั่ง
นี่
ทุเรียนหน่วยหนึ่ง
นี่เห็นบ่นี่ <laughs> มาจากนี้ นี่
นี่หน่วยมัน
เออของแท้เลยบักมี่ อ้าวลืมสวัสดีเพิ่นสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีครับว่าช็อกโกแลตครับ
มื้อนี้พาว่ามากินทุเรียน ไปลักมาแต่ไสอีก
จักแล้วมันวางอยู่ในครัวเนาะ
บ่นึกว่ามันเป็นลักสวนพ่อใหญ่ออดมาปลูกบักทุเรียนไว้อีก กินผลไม้ตามฤดูกาลครับมันก็สิน้อยๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทุเรียนแคะ อื้อหือ มื้อนี้บ่ได้กินกับข้าวเหนียวมูน บ่ได้กินกับอันนี้ กินซื่อๆนี่แหละครับเอาคำเดียวเพิ่นโชว์โชว์เพิ่น เอา โหดโหด อืม อื้อหือ อืม อื้อหือ แมงวันเนาะพี่น้อง อื้อหือ คือหวานดีเหรอวะ อื้อหือ แซ่บป่ะ
แซ่บครับ
น้ำตาลขึ้นหลายเด้นี่ อืม แซ่บ เม็ดน้อยๆ เพิ่นบักทุเรียนอิหยังวะ
บ่ฮู้ครับ
กินเป็นตาแซ่บนะแม่กิน ตัว เออ ถือใจว่าคักทุเรียน กินเบิดอยู่บ่สองคน พอดีรถเขามาขาย ไปซื้อจักบาทนี่ว่า
700ครับ
ป๊าดส่ำนี่700ซื้อเนียงว่าอิ่มเบิดบ้านมันได้700คือว่าแล้วเนาะ ของตามฤดูกาล กินหลายมันก็เลี่ยน เอาอีก เอา ยังมาใกล้ๆเออนั่นแหละ อ๋อเดี๋ยวหา ผู้มันกันน่ารักน่ารักก็เอิ้นทุเรียนนี่หยังนี่วะ
ทุเรียนหยังน้อบัดนี้
อืม อืม อืมแมงวัน
ในมันเอาไปปลูกอยู่บ่นี่
ผมบ่เกิดดอกบานห้อง ปลูกเกิดแล้วต้นกระท่อมน่ะ เบิ่งดีๆมันคือไอ้นี่เนาะ กี่พระบิดาแม่ <laughs> เมนูมื้อนี้กินกี่พระบิดา อือหือ ปาดนี่มันแต่ว่าสุกแล้วเด้อนี่ อือหือ กินหลายบ่ดีมันร้อนในเลย อืม อืม สีในแล้ว อือหือ ว้า กินหลายก็หวานเลยว่ะ <laughs> เอาอีกไอ้ใจกินหลายบ่ได้ดอก กินได้ส่ำนี้ล่ะเป็นเบาหวาน เอาเลย นำเลยถูกใจครับถูกใจบ่
เสียใจครับ
เอา คำยังไง ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ส่วนเพิ่นมากินน้ำเร็ว
มากินนำกันนะครับ
<laughs> อยู่ไสล่ะ
อยู่อำเภอชุมพลบุรีครับ
อืม
อยากอายสาวเหรอตี้บ่กล้าบอก
อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องแมงวันมันก็หลายโอ้เอา อีกก่อนในหนึ่ง ยั่วๆเพิ่นเนาะ ทุเรียนยั่วๆ
อื้อหือ
อืม อืม
ถ่ายกินทุเรียนเขา
อืม อืม
ทำตอนได้เขานั่ง
อืม มายายกินทุเรียน
ไม่เป็นไร
เอาอีก ยังมั้ง เอา โอ้
นี่ครับ
หูบคำเดียวเลย
หืม
โดดให้มันเลียดแตะในอ่ะ
อื้อหือ
สุดยอดเลยว่ะ กินต้นเหลี่ยมม่องๆเลย เอาอีก โอ้แมงวันก็หลาย เอานี่หน่วยหนึ่งสัตว์เลย มันกินบ่ได้หลายเนาะพี่น้องมันเป็นแบบผลไม้ฮ้อน คันเขาว่ากันกินกับเหล้านี่ตายเลยเด้เนี่ยแม่นบ่ มันคนแพ้เป็นอาหารฮ้อนกินหลายบ่ได้พี่น้องกินพอหายอยากกินให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาอีกว่าเอาอีก ผมกินบ่ได้หลายเด้ออย่าบ่ว่ากินอย่างเดียวเอา เอา แซ่บบ่
แบบครับ
เอา <laughs> เอาจับบ่1 2 2 4 6 2 4หาในอ่ะไอ้กินมันหาใน1 2 3 4 5 6 7ป๊าด หมด7ใน ว่าคือกินหลายแท้ อ้าวพี่น้องมันกินบ่ได้หลายเนาะครับมันเป็นผลไม้ฮ้อนกินหลายก็บ่ดี เนาะ น้ำตาลหลายอีก เพราะว่าผมรักษาเบาหวานอยู่ตอนนี้อ่ะมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง นี่ล่ะเฮ็ดคลิปกินทุเรียน ให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้เฮ็ดข้าวเหนียวแมงวันอาจสิหลาย เพราะว่ามัน หวานกับแมงวันนี่มันถือกันคักอ่ะมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เด้อครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกับบ้าบ้านำเด้อครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ